สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ เที่ยงวันนี้นะครับ เชิญชมนะครับ เชิญชมรายการนะครับ เกาะกระแสข่าวนะครับ เที่ยวอีสานนะครับ ไปที่ศรีสะเกษมาเที่ยวที่สุรินทร์นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เที่ยงนี้นะครับ เที่ยงนี้เจอกันที่ช่อง YouTube โตโต้สโนแย้ม แล้วก็เจอกันที่เพจทททสำนักงานสุรินทร์กินข้าวไปด้วยเปิดทิ้งทิ้งไว้ ฟังเสียงหล่อๆ เสียงสวยๆนะครับ ฟังเรื่องราวที่น่ารักน่ารักเกี่ยวกับอ่าทั้งจังหวัดสุรินทร์ทั้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับ มีใครนั้นอุบไว้ก่อนนะครับ ยังไม่บอกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เที่ยงตรงเป๊ะนะครับ มาปูเสื่อปูสาดมารอรับชมกันได้เลยนะครับ ที่อ่าเพจทททสำนักงานสุรินทร์แล้วก็ช่อง YouTube โตโต้สโนแย้มสตูดิโอนะครับ เข้ามาเร็วๆ เข้ามาเร็วๆ มาจองไว้เลยนะครับนี่ขอบคุณครับ